สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของเราเนาะเป็นแนวทางรวมๆนะคะ ทุกคนเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ก็มี ดาวปกลาวเช้านะคะ แล้วก็สายวินนะคะ มีตารางให้วินนะคะ วิน3ตัว2ตัวก็แล้วแต่ FC นะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงให้นะคะ วันไหนที่แบบว่าไม่ว่างก็จะไม่ได้ลงให้นะคะ แต่ว่าวันไหนที่นี้ก็จะลงให้นะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นะคะ จะลงให้ครั้งหนึ่งนะคะ เสาร์อาทิตย์เนาะทุกคนเนาะคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังขอให้ทุกท่านโชคดีกับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะดาวปกนะคะ <laughs> ปังกันไหมเนาะทำไมเดี๋ยวนี้ดาวมาโหดจังเลยนะคะ ปังกันอยู่บ่อาดีใจด้วยกับทุกท่านที่ปังนะคะ รวยกันเป็นแถบเลยว่ะ แอดผักแอดผ่อนละค่ะ นี่นะคะทุกคน678นะคะสีลาวเช้านะคะสีลาวเช้า678นะคะ65นะคะ65 66 67นะคะ75 76 77นะคะ85 86 87นะคะทุกคนนี่เนาะ6985704นะคะ6985704เอาไปมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันค่ะ อันนี้เป็นลาวเช้านะคะ ขออภัย <laughs> อัดกินไม่ได้กินมะม่วงไม่ได้หิวข้าวยังไม่ทันได้ไปกินข้าวเลยค่ะรออยู่ อันนี้สายสอยดาวนะคะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ หุ้นดาวโจนส์ก็ใครจะสอยดาวนะคะ มีกี่ดาวก็สอยไปค่ะแอดเขียนให้เป็นของวันที่9นะคะ วันที่9แอดเด่น890นะคะ86 85 84 96 95 94นะคะ06 05 04นะคะ กันก็กันไว้นะคะ0กับ1นะคะ มันชอบเป็นตัวเดียวกันเนาะ ในตารางนะคะให้ไปที่805นะคะ9641นะคะ805 9641อ้าว ลองดูค่ะทุกคนลองดูนะคะ ทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูส่วนท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยเริ่ม ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะเอาแนวทางของเรานะคะ เป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ อันนี้เป็นแนวทางเสาร์อาทิตย์ท่านที่ยังไม่มีกลุ่มไม่มีแนวทางดูอยากดูเล่นทั้งวันนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะทุกคนสายวินนะคะ สายวิน3ตัวนี้แตกดีเด้อ สายวิน3ตัวนี้แตกดีดีค่ะ เอาไปมาเอาไปเฮงกันดูลองดูนะคะ ทุกคนนี่เนาะเล่นทั้งวันนะคะ901นะคะ ของเสาร์อาทิตย์นะคะกันศูนย์กันเบิ้ลนะคะกันศูนย์กันเบิ้ลกันหารนะคะ น่าจะมาฉ่ำๆเลยนะคะ โอ้ถ้าวันนี้นะคะแอดลงแนวทางให้ทุกท่านใช่ไหมแอดก็จะบอกว่าให้กันเบิ้ลกันหารนะคะ นี่นะคะ 97 98 99 นะคะ 17 18 19 07 08 09 นะคะ ทุกคน 9618 นะคะ 072 นะคะ 901 909 981 989 นะคะ 701 709 นะคะ 781 789 ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ แนวทางของเรานะคะ จะลงให้เรื่อยๆนะคะ อาจจะแบบทั้งไทยทั้งลาวทั้งฮานอยนะคะ อาจจะสับสนหน่อยนะคะ ทุกคน <laughs> ว่าจะแยกช่องก็ยังไม่ได้ทำไม่ว่างจริงๆค่ะทุกคนยังไม่ได้ทำยังไม่มีใครว่างทำให้นะคะแอดก็ทำไม่เป็นนะคะปึ๊กหลายแอดบอกเจ้านั้นเฮ็ดก็ยังพันเราเป็นอย่างอยู่ค่ะเว้นวันว่างเวลาว่างนะคะ ก็อยากพักสมองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็เลยยังไม่ว่างนะคะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นะคะ ส่วนมากจะลงรัฐบาลไทยให้ก็ลองเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ เอาไปเทียบกับอาจารย์ที่ท่านแม่นๆดูเด้อรัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็มีเด็ดๆอีกเยอะเลยนะคะ ที่จะลงนะคะ มันก็วันที่เท่าไหร่แล้วแอดยังไม่ได้ลงแนวทางแบบไอ้นี่จริงๆจังๆของรัฐบาลไทยเลยนะคะ ท่านที่รออยู่ก็จัดไปค่ะ รอพินิจพิจารณากันดูนะคะ เดี๋ยวหวยเราจะลงหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ด้วยค่ะ แนวทางนะคะ 3ตัวบนก็เสร็จแล้วนะคะ FC ก็รออยู่ ลุ้นลาวกันก่อนค่ะลุ้นลาวพัฒนากันก่อนไทยค่อยว่ากันเนาะทุกคนเนาะจะเป็นกระดาษอีหยังเต็มอยู่ จะได้เก็บห้อง เอานี่ค่ะแคปเอาค่ะ เอาไปปังๆกันนะคะ เอาไปโชคดีกันนะคะ ทุกคน ไปโชคดีกันแอดก็เมาเลขแล้วนะคะ แอดก็เมาเลขแล้วนะคะ ทุกคน เมาจริงเมาจังมากนะคะ จะสรุปล่างเอาตัวเด่นทุกตัวนะคะทำเหมือนที่ช่องอื่นเขาทำเอาขออนุญาตหรือขออนุญาตเลียนแบบค่ะ ขออนุญาตเลียนแบบนะคะแอดเห็นทำแล้วน่าทำดีนะคะ ก็เลยลองดูนะคะ แบบว่าสรุปเอาตัวเด่นมาทำค่ะเอานี่ค่ะแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนแคปเอาเลยเด้อนี่นะคะ อันนี้ของดาวนะคะ อันนี้ก็ของดาวนะคะ ทุกคนอันนี้ก็ของดาว เป็นยังไงกันบ้าง <laughs> ไม่มีแนวทางดูปังกันไหมเนาะนี่เสาร์อาทิตย์เลยนะคะ ใช้ได้ด้วยกันเลยนะคะ แต่ถ้ามันไปไม่ได้ก็พักนะคะ ทุกคนไปไม่ได้ก็อย่าฝืนนะคะ รอจังหวะนะคะ รอจังหวะถ้าตัวเด่นไปไม่ได้เอาตัวประกบขึ้นเลยค่ะ ตัวเด่นไปไม่ได้ใช้ตัวประกบขึ้นเป็นตัวเด่นแทนนะคะ มันอยู่ในนี้แหละค่ะไม่ไปไหนหรอก มันอยู่ในตัวเด่นของเรานี่แหละค่ะ มันไม่ไปไหนหรอกค่ะ มันอยู่ในนี้แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ